เส้นทางสีเขียวของถุงเงินและมีตังค์ตอน ดอยลังกาหลวง เส้นทางแห่งยอดดอยเชียงราย หลังจากคณะนักเดินทางได้เดินทางขึ้นมาจนถึงยอดเขา พวกเขาได้พบเจดีย์สีทองขนาดเล็ก ตั้งอยู่บนลานหิน
ว้าว สวยจัง มีตังมีเจดีย์ประดิษฐานที่นี่ด้วย
ใช่พี่ถุงเงิน ทั้งสวย ทั้งเงียบสงบ
นี่ล่ะคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เราควรรักษาไว้
บรรยากาศบนยอดดอยช่วงเย็น ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นหญ้าเปียกน้ำค้างลอยอ่อนๆ แมวสองพี่น้อง ถุงเงินและมีตัง เริ่มช่วยกันกางเต็นท์ด้วยความตั้งใจ มีผู้นำทางชาวเขามูเซอร์ ช่วยแนะนำวิธีผูกเชือก ไม่ให้หลุดตอนกลางคืน
พี่ถุงเงิน จับตรงนี้แน่นๆนะ
ยึดกับต้นไม้ตรงนี้ไว้ จะมั่นคงกว่า พอลมพัด เต็นท์จะได้ไม่ปลิว
ค่ำลง อุณหภูมิลดฮวบ ลมเย็นยะเยือก ทุกคนนั่งล้อมกองไฟใต้ท้องฟ้าที่มีดวงดาวระยิบระยับ ทันใดนั้นมีเสียงร้องดังขึ้นมา
เสียงอะไรนะ หรือว่า
สัตว์ป่าหรือเปล่า
อย่ากลัว นั่งนิ่ง ๆ ไว้ เป็นเสียงชะนีเรียกฝูง หรืออาจเป็นหมาป่าแถวนี้
เช้าวันรุ่งขึ้น ตื่นมาหมอกคลุมเต็มทุกยอด
ตอนกลางคืนดูน่ากลัว แต่เช้านี้เหมือนลอยอยู่บนท้องฟ้าเลย
หลังนักเดินทางดื่มด่ำอากาศยามเช้าเสร็จ พวกเขาเก็บของและเดินทางต่อไปยังจุดหมายก็คือผาโง้ม เส้นทางที่เดินต้องผ่านลำธารน้ำใส สะท้อนท้องฟ้าอันสดใส
ในที่สุดก็มาถึงจุดหมายของท่านแล้วนะ ที่นี่คือผาโง้มเส้นที่พวกท่านต้องกลับไปเล่าเรื่องราวให้ผู้อื่นฟัง
มันช่างคุ้มค่าแก่การเดินทางมาที่นี่มากจริง ๆ เราจะเล่าเรื่องราวของที่นี่ให้ทุกคนได้ฟัง
การเดินทางมาที่นี่ทำให้สองพี่น้อง ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ จุดหมายไม่สำคัญ เท่าความทรงจำที่สร้างขึ้นระหว่างทาง และการเดินทางร่วมกันทำให้หัวใจแข็งแกร่งกว่าเดินคนเดียว